สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามากินเมนูเส้นอีกแล้วค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็คือ ขนมจีนแกงไตปลาเนาะค่ะผักก็จะมีแต่ผักบุ้งหน้าอย่างเดียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้นั่งเฉียงเชียงนั่งเอียงๆกันเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า ทำเลบ่ไหเลยค่ะมื้อนี้ ฝนก็ตกแล้วก็จืนแฉะไปเบิดค่ะก็เลยได้มาถ่ายหม่องนี้เนาะค่ะพี่น้องนั่งเฉียงๆก็จะได้เห็นคลิปเห็นวิวบรรยากาศนำเนาะค่ะ นี่ค่ะ แกงไตปลานี่ซื้อมาด้วยจ้ะพี่น้องซื้อมาสองถุงแบ่งให้ป้ากับน้องเนาะถุงหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็อีกถุงหนึ่งก็เอามากินค่ะ แต่ข้าวปุ้นนี่ก็ ซื้อคือกันค่ะ แต่เป็นเส้นแห้งเนาะค่ะ เดี๋ยวใส่บักพริกป่นลงไปอีกด้วยพี่น้องเพิ่มความเผ็ดความ ความแซ่บค่ะมาค่ะทุกผู้ทุกคนมาขออนุญาตใส่ซอนซ่อมค่ะ อืม เยี่ยม คำเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ วันนี้ปล่อยผมผมเปียก รสชาติเข้มข้นถึงใจเลยค่ะ เมนูขนมเส้นเนี่ย เป็นเมนูที่กินบ่ฮู้เบื่อเลยนะคะพี่น้อง กินได้ตลอดเลย อืมเผ็ด จากเสียงเรือเสียงเครื่องบินค่ะ เสียงก่อสร้าง สร้างเขาเจ้าเฮ็ดเรือน มีเนื้อปลาให้นำค่ะ อืม หอม ฝนตกอยู่ในพี่น้องแต่อ้าว คือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ฝนตกแห้ง ที่ย่อเคยได้ตัวบอกว่า ไฟดับแต่หกโมงแลงหกโมงครึ่ง จนฮอดตีห้า ปากซอย หน้าหมู่บ้านแล้วก็ หน้าเฮือนนี่ค่ะพี่น้อง ท่วมเครื่องเขาเลย ผลพลอยได้ก็คือคนงาม ชาวบ้านเฮาเหรอคะ ปลามันบืน ปลามันบืนน้ำอื้อได้ปลานิ่มเป็นกระสอบกระสอบพี่น้องงามแน่คนคนในหมู่บ้านแน่มาจับ อันนี้เขาจับบ่ว่าด้วยค่ะพี่น้องปลามันขึ้นเอง แต่ว่าให้จับในทะเลสาบในที่เพิ่นเอิ้นทะเลสาบที่เอิ้นคลอง เขาจะบ่ให้ตกปลา ผักบุ้งมีอีกเลยค่ะ เยอะคิดว่ามันสิบ่เข้ากัน ก็เลยเอามาหน่อย ปรากฏว่าแซ่บ กินกับผักบุ้งแซ่บๆพี่น้อง ผักบุ้งนา ป้าแล้วเก็บมาให้กิน แล้วเก็บไปฝากแฟนเราค่ะแล้วก็แบ่งมาให้กินนะ แซ่บอีหลีค่ะ แกงไตปลานี่ซื้อมาจากพุ่นเลยค่ะ สวัสดิการทหารบก แถวถนนสามเสนวิชยุทธค่ะพี่น้องพาจะได้ไปหาหมอ ก็เลยไปซื้อกับข้าวค่ะ มากิน อืมแบบ อืม แซ่บมาก แล้วแต่น้ำค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวอาจอาจจะตอบคอมเมนต์ได้บ่เบิดทุกคนนะคะ เพราะว่า พาแม่ลงมาหาหมอ แม่มาอยู่ในหนองสาวที่นี่ก็สามารถรักษาตัวมาอย่างสินะคะพี่น้องเดี๋ยวอาจจะวุ่นกับงานแน่อาจจะไปเยี่ยมแม่ไปหาแม่แน่เนาะค่ะพี่น้องก็จะบ่ค่อยมีเวลา ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทั้งสองช่องทางค่ะ เมื่อว่าทางยูหรือว่าทางเฟซนะคะพี่น้องกับถ้ามีเวลาว่างๆก็จะเข้ามาตอบทุกผู้ทุกคนนะคะแต่พยายามสิตอบตอบอะไรก็คือยามมื้อแลงนี่นะคะพี่น้องยามประมาณ สามสี่ทุ่มนะคะ จะเข้ามาตอบแต่เพราะว่าปกติถ้ามีเวลานี่จะ เอ่อเม่นมาตอบปุ๊บเม่นมาตอบปุ๊บนะคะแต่ตอนนี้ก็ สิยุ่งยากในสองสามอาทิตย์นี้นะคะพี่น้องเพราะว่าแม่เราบ่มีแห้ง ก็เลยบินไปรับเรามากรุงเทพมารักษาโตนี่นะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องบ่มีเพื่อนๆกับบ่มีเย้าในมื้อนี้เนาะค่ะกินผิดพลาดประการใดกินบ่เรียบร้อยกินสลวบสลาบกินจังใดก็ขอโทษขออภัยในที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ